เอ๊ะ เจ้าว่านสมปรารถนา ฉันก็ดูแลแกมาเป็นเดือนแล้วนะ ทำไมยังไม่ออกดอกสักทีล่ะ ดูสิ ใบก็ร่วงหมดแล้วอะอะไรกัน ไม่ออกดอกแบบนี้เดี๋ยวคุณมะนาวเนี่ยก็มาด่าฉันหรอก ออกดอกสักทีสิ นี่นางซูซี่ ดอกไม้ของแกเนี่ยมันออกดอกหรือยัง ยังเลยค่ะคุณมะนาว เนี่ยซูซี่ทั้งรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย มันไม่ยอมออกดอกเลยค่ะ โอ๊ย อะไรกันนะ ซื้อมาต้นละเกือบแสน ฉันว่านะ ไอ้เจ้าของร้านนั่นน่ะ มันจะต้องหลอกฉันแน่ๆเลย หืม คอยดูนะ จะไปจัดการแจ้งความซะให้เข็ดเลยว่ามันหลอกลวงผู้บริโภค อี ใบร่วงโกรนหมดแล้ว สภาพไม่น่าดูเลย แกเอาไปทิ้งเลยนะ นางซูซี่ อะฮะ ทิ้งเลยเหรอคะคุณมะนาว ซื้อมาตั้งแพงนะคะ โอ๊ย ใบร่วงโกรนหมดแล้ว สภาพไม่น่าดูสักนิด ใครผ่านไปผ่านมามาบ้านนี้ก็อายเขาตาย ฉันน่ะจะไปซื้อต้นไม้ใหม่มา เอาให้สวยสดออกดอกมากกว่านี้ ดูสิ อะไรก็ไม่รู้ แล้วอย่างนี้จะมาให้ขอพร อี น่าโมโหจริงเลย ฉันจะออกไปซื้อต้นไม้สวยๆมาประดับบ้าน กลับมาอย่าให้เจอนะ ค่ะ โหย ซื้อมาตั้งหนึ่งแสนบาท ซูซี่เสียดายจังเลยจ้ะเพื่อนๆ เจ้าว่านสมปรารถนาเมื่อไหร่แกจะออกดอก คุณมะนาวอ่ะจะเอาแกไปทิ้งแล้วนะ ฉันสงสารแกจังเลย ดูแลประคบประหงมกันมาตั้งหนึ่งเดือน โอ้ย เอาไปทิ้งอ่ะเสียดายแย่เลย ถ้าอย่างนั้นน่ะ แกไปอยู่บ้านฉันนะ ที่ห้องคนใช้ ไม่มีใครเห็นหรอก ฉันจะไม่บอกใคร แล้วก็จะไม่บอกคุณมะนาว น้องๆจ๊ะ อย่าบอกใครนะ ว่าพี่ซูซี่อ่ะ เอาต้นว่านเนี่ยไปไว้ที่บ้าน ถ้าคุณมะนาวรู้ คุณมะนาวต้องตีพี่ซูซี่แน่ๆเลยจ้า ว่านปรารถนามาอยู่ที่ห้องฉันนะ แล้วก็อยู่เงียบๆด้วยล่ะ อย่าให้ใครรู้ โอ้ย ที่เนี่ยไม่มีแอร์เหมือนห้องคุณมะนาวหรอกนะ อาจจะร้อนสักนิดนึง แกอย่าบ่นล่ะ เอ๊ะ แกขนอะไรของแกมานะฮะซูซี่ เอ้า นี่มันต้นว่านที่คุณมะนาวเอาไปทิ้งนี่นา แล้วทำไมมาอยู่ในห้องเราล่ะลูก ซูซี่เสียดายจ้ะแม่ ถ้าเอาไปทิ้งก็เสียดาย มันก็อยู่กับเรามานานแล้วนะแม่ ตั้งเดือนนึงแน่ ซูซี่ประคบประหงมเลี้ยงดูมันมา จะเอาไปทิ้งก็สงสาร โอ้ยแกนี่สงสารกระทั่งต้นไม้ มันก็แค่ต้นไม้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอะไรมากมายอุ้ยแกเนี่ยถ้าคุณมะนาวรู้แล้วก็โดนดุเอาไม่รู้นะคุณมะนาวยิ่งเป็นคนใจร้ายเอาแต่ใจอยู่ อ๋อแม่ก็อย่าไปบอกสิจ๊ะน้องๆที่ดู YouTube อ่ะซูซี่ก็กำชับไว้แล้วว่าอย่าไปบอกคุณมะนาวโอ้ยแม่ดูสิมันน่าสงสารมากเลยนะ เฮ้ยนางลูกคนนี้ช่างใจอ่อนจริงๆเอาเถอะเอาเถอะอย่าให้คุณมะนาวรู้ก็แล้วกันว่าแกเอาแอบเอาต้นไม้ของท่านมาน่ะไม่อย่างนั้นแล้วก็แกโดนดีแน่เลยนางซูซี่เอ้ย อยู่ดีๆซะนะเจ้าสมปรารถนาไม่มีใครทำอะไรแกแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมารดแกก่อนนะ ไอ้อย่างนี้ค่อยสมฐานะคุณมะนาวหน่อยต้องเป็นต้นไม้ที่ออกดอกใหญ่ยักษ์บึ้มแบบนี้สิเป็นต้นไม้แบบ เป็นต้นไม้แบบที่ไอ้พ่อค้าหน้าเลือดมันหลอกเลี้ยงดูใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วใบร่วงเอาร่วงเอาแบบนั้นเนี่ยโอ้ยอายเขาตายเลยใครมาบ้านก็อายเขาแบบนี้สวยอวดคนได้ <laughs> อุ๊ยตายแล้วใครมาน่ะ อ้าวพี่เคนนึกว่าใครอุ๊ยทำไมมาไม่โทรบอกมะนาวก่อนล่ะคะเนี่ยอ๋อพอดีว่าพี่ทำงานเสร็จเร็วนะจ๊ะเคลียร์งานเสร็จขับรถผ่านมาทางบ้านน้องมะนาวก็เลยแวะมาจะมาดูเจ้าว่านสมปรารถนาด้วยอะว่ามันออกดอกแล้วหรือยัง โอ้โหยพี่เคนคะมะนาวต้องขอโทษด้วยนะคะก็คนใช้บ้านมะนาวนางซูซี่นะคะมันน่ะใส่ปุ๋ยมากเกินไปแถมยังลืมรดน้ำพรวนดินต้นสมปรารถนามันก็เลยตายนะคะโอ้โหมะนาวขอโทษด้วยนะคะมะนาวกำลังจะโทรบอกพี่วันนี้พอดีเลยแล้วพี่ก็มาก่อน อ้าวใส่ปุ๋ยเค็มจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้รดน้ำด้วยเหรอครับน้องมะนาวพี่ซื้อมาตั้งหนึ่งแสนบาทนึกว่าน้องมะนาวจะดูแลมันดีๆซะอีก โอ้ยมะนาวเนี่ยดูแลดีแสนดีค่ะพี่เคนรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินด้วยตัวเองทุกวันทุกวันแต่ว่าเมื่อวานนี้มะนาวไม่ค่อยสบายลุกมาดูแลไม่ไหวก็เลยให้ซูซี่จัดการซูซี่ไม่ดูแลมันก็เลยตายนะคะ เนี่ยมะนาวก็ว่าจะลงโทษหักเงินเดือนซูซี่นะคะ <laughs> มะนาวเสียใจเสียใจทำให้ต้นสมปรารถนาของพี่เคนตายนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับน้องมะนาวไม่เป็นไรอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้พี่ไม่ว่าอะไรหรอกครับตายแล้วก็แล้วไปมันเป็นต้นไม้เลี้ยงยากอะนะถ้าไม่รู้ใจจริงๆอะมันก็ตายได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขอโทษด้วยนะนางซูซี่ที่ฉันต้องใส่ร้ายแกถ้าฉันไม่ใส่ร้ายแกพี่เคนจะต้องโกรธเกลียดฉันแน่ๆเลย <laughs>